น่ะมันไม่สำนึกบุญคุณ นี่คุณหาว่าฉันไม่สำนึกบุญคุณอย่างนั้นเหรอ จะมากเกินไปแล้วนะ อย่านะอย่า ยังไงล่ะ จะยอมหนูได้หรือยังล่ะพ่อ ไม่ใช่สิ คุณไม่ใช่พ่อฉันสักหน่อย ฉันจะไม่เรียกคุณว่าพ่ออีกต่อไป คุณเป็นใครก็ไม่รู้ คุณไม่ใช่พ่อของฉัน เพราะว่าคุณไม่เคยรักฉันเหมือนลูกเลย อะไรกันเนี่ยทำไมสีผมถึงเปลี่ยนเป็นแบบนั้น สีเหลืองครึ่งหนึ่งสีม่วงครึ่งหนึ่งเหรอนั่น แล้วดูหน้าตาเธอดิ หน้าตาแม่มดปีศาจชัดๆอย่าบอกนะว่า เธอมีเชื้อสายของแม่มดปีศาจอย่างนั้นเหรอ นั่นแกพูดอะไร อะไรคือแม่มดปีศาจ ฉันไม่รู้จักหรอกนะ แต่ว่าฉันรู้สึกว่าตอนนี้ ฉันจำเหตุการณ์ได้ทั้งหมดแล้ว ว่าแม่ของฉันเป็นใคร แม่ของฉันหน้าตาสวยมาก แต่ว่า แม่ของฉันไปไหนแล้วล่ะ <coughs> ใช่แน่ๆ แม่ของเด็กคนนี้ แม่ของเด็กคนนี้ต้องมีเชื้อสาย ปีศาจแน่ๆอย่าบอกนะว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของแม่มดปีศาจอย่างนั้นเหรอ <coughs> แล้วพ่อล่ะ พ่อของเด็กคนนี้คือใคร นี่ แกน่ะ เลิกเรียกฉันว่าแม่มดปีศาจสักทีได้ไหม ฉันไม่ใช่แม่มดปีศาจนะ อย่ามาพูดแบบนี้ ฉันไม่ใช่ปีศาจ นี่ เธอรู้อะไรไหมว่าเธอ มีแววตาของแม่มดปีศาจนะ แกพูดอะไรของแกฮะ อะไรคือแม่มดปีศาจ แม่มดมีปีศาจหรือไงล่ะ ฮะ นี่ เธอบอกว่าเธอจำได้แล้วว่าใครเป็นแม่ของเธอ แสดงว่าเธอก็ต้องรู้สิว่าแม่ของเธอเป็นปีศาจใช่ไหม เธอได้ดวงตาปีศาจมาจากแม่ของเธอแน่ๆ แล้วก็พ่อของเธอด้วย นี่บอกฉันมานะ ว่าพ่อแม่ที่แท้จริงของเธอเป็นใคร ฉันจำหน้าพ่อแม่ของฉันได้ แต่ฉันไม่รู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน ชื่ออะไร แต่ว่าฉันจำหน้าของพวกเขาได้แล้ว นี่ เธอบอกฉันมาเดี๋ยวนี้ว่าใครเป็นพ่อแม่ของเธอ พ่อแม่ของเธอเป็นแม่มดปีศาจชัดๆบอกมา อย่ามาปิดบังฉันนะ ฉันรู้ว่าเธอรู้ว่าพ่อแม่ของเธอเป็นใคร บอกมาเดี๋ยวนี้ นี่แกต้องการอะไรจากฉันอีกฮะ อย่าบอกนะว่าที่แกอยากรู้ว่าพ่อแม่ของฉันเป็นใคร แกจะไปกำจัดพ่อแม่ของฉันหรือไง พอดูแล้ว แกเกลียดพ่อมดแม่มดปีศาจงั้นเหรอ ฮะ ฉันไม่มีวันบอกหรอกนะ อะไรของแกเนี่ย หยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้นะนี่แกหยุด พอได้แล้วพอได้แล้วโอ้เจ็บเจ็บแกไม่ชอบแม่มดพ่อมดปีศาจนักใช่ไหม <laughs> ฉันไม่พอหรอกนะ แกเกลียดฉัน ฉันก็เกลียดแกเหมือนกันแหละ เอ๊ะ ลูลี่ไปไหนเนี่ย ฉันบอกว่าให้เธอตามฉันมา เฮ้ยทำไมช้าจังเล่า นี่มายืนรอนานแล้วนะ อยู่ไหนนี่ลูลี่ ไม่ใช่หลงทางเหรอ เฮ้ย เธอเนี่ยเคยมาโลกเวทมนต์ครั้งหนึ่งนะลูลี่ แค่นี้จำไม่ได้เหรอเนี่ย เธออะเคยมาโลกเวทมนต์ก่อนฉันอีก เมื่อไหร่จะมาเนี่ย รอนานแล้วนะ เฮ้ย เจ้านาย เจ้านายลูลี่มาแล้วค่ะ โอ้ยมาแล้ว นี่ เจ้านายคะ ถามจริงเหอะ ใจคออะจะบินหนีลูลี่อย่างเดียวเลยหรือไง เจ้านายก็รู้นี่ว่าลูลี่บินไม่ได้อะนี่ลูลี่ ฉันน่ะนะ บอกให้เธอไปฝึกบิน เธอก็ไม่ไป โห เจ้านาย ก็ลูลี่อะไม่อยากเป็นแม่มดนี่ ลูลี่อะอยากเป็นแค่คนธรรมดา และลูลี่อะก็อยากมาหาเจ้านายแค่นั้นเอง นี่เจ้านาย คือลูลี่อะเป็นห่วงเจ้านายในโลกเวทมนต์นะ แต่พอแบบว่าไม่เห็นเจ้านายบินได้ แล้วก็ไม่เห็นเจ้านายมีพลังเวทมนต์ ลูลี่ไม่ห่วงและ ตอนเนี้ยลูลี่อ่ะห่วงตัวเองมากกว่าอีก นี่ลูลี่ เธอเป็นห่วงฉันเหรอ เธอถึงได้เข้ามา ก็ใช่นะสิเจ้านาย ถ้าเกิดลูลี่ไม่ห่วงอ่ะ ลูลี่จะมาหาเจ้านายทำไมล่ะ เฮ้ย เจ้านายก็ถามแปลกๆ เออเจ้านาย ลูลี่จำได้ ตรงนี้เป็นน้ำพุศักดิ์สิทธิ์นี่ ลูลี่จำที่แห่งนี้ได้ ใช่แล้วลูลี่ ตรงเนี้ยมันเป็นน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ เธอจำได้เหรอ แสดงว่าเธอเคยมาสิใช่ไหม ลูลี่เคยมาค่ะ เดฟเคยพามา เฮ้ย คิดถึงเดฟเหมือนกันเนาะ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อเลยนะคะเจ้านาย เดฟอะเป็นพ่อมดที่เก่งมากๆ แต่ก็ยังตาย คิดถึงเขามากเลยแหละ ใช่ลูลี่ ฉันน่ะ ก็คิดถึงเดฟเหมือนกัน เออ ฉันจะบอกว่าฉันน่ะ ฝันถึงเดฟด้วยแหละ ฮะ เจ้านายฝันถึงเดฟเหรอคะ ฝันว่าไงอะเดฟน่ะ ฝากบอกฉันว่า เดฟคิดถึงเธอนะลูลี่ เดฟอะยังไม่ลืมเธอนะ ในฝันน่ะ เดฟอะดูรักเธอมากด้วยลูลี่ เฮ้ย รักจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ย คิดดูสิเจ้านาย ลูลี่ก็ตกใจเหมือนกันนะ ที่รู้ว่าเด็กคนนั้นเป็นลูกของเดฟ ลูลี่ไม่เชื่อหรอกนะ ว่าเดฟน่ะรักลูลี่จริง ลูลี่ว่าเดฟอะน่าจะเป็นพ่อมดที่เจ้าชู้น่าดู ลูลี่ไม่เชื่อหรอกค่ะ แต่ไหนๆเดฟก็ตายไปแล้ว ลูลี่ก็คิดถึงเสมอแหละ แต่ลูลี่ก็ไม่เชื่อหรอกว่าเดฟอะรักลูลี่จริง เอาน่าลูลี่ไหนๆเดฟก็ตายไปแล้วเนาะ ถือว่าเขาเนี่ยได้มาฝากบอกฉันว่าคิดถึงเธอละกัน เฮ้ย ไป งั้นเราไปตรงน้ำพุกันดีกว่า เอ๊ะวันนี้ไม่เห็นมีคนมาขอพรน้ำพุเลยอะอะไร เอ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยว เอ้ย คี คี คีเหรอ นายเป็นอะไรอะคี <coughs> นิว นี่ เธอ <coughs> รู้เหรอว่าฉันอยู่ที่นี่อะไม่รู้ ฉันไม่รู้ว่านายอยู่ที่นี่ ฉันแค่พาลูลี่ <coughs> อะไรนะ ลูลี่ ลูลี่ทำไมอะอย่าบอกนะว่าลูลี่มาที่โลกเวทมนต์ได้แล้วอะใช่คี ลูลี่มาที่โลกเวทมนต์ได้แล้ว เจ้าเมืองให้มาน่ะ แต่ว่านายเป็นอะไร นายไหวหรือเปล่าเนี่ย ก็ไหวอยู่ โอ้ยก็เกือบตายเหมือนกันแหละ คี แล้วนายเป็นอะไรเนี่ยฮะ สรุปว่านายเป็นอะไร ทำไมลงไปนอนแบบนั้นล่ะ ใครทำอะไรนายไปเนี่ย หรือว่านายเป็นลม ฉันน่ะไม่ได้เป็นลมหรอกนะแต่ฉันจะบอกกับเธอว่าลูกของเราอะ กลายเป็นแม่มดปีศาจไปแล้วฮะนี่นายพูดอะไรของนายคีอะไรคือแม่มดปีศาจอะแม่มดปีศาจก็คือแม่มดที่ชั่วร้ายในโลกเวทมนต์จะมีแม่มดอยู่สองประเภทนั่นคือแม่มดใจดีกับแม่มดปีศาจแต่ฉันงงมากว่าทำไมลูกของเราถึงได้กลายร่างเป็นแม่มดปีศาจไปได้งั้นก็หมายความว่าถ้าเกิดลูกเรากลายร่างเป็นแม่มดปีศาจ ลูกเราจะกลายเป็นแม่มดที่ชั่วร้ายอย่างนั้นเหรอ นี่คีนายโกหกปะเนี่ย อย่าบอกนะว่าที่นายล้มลงไปนอนแบบนั้นเพราะลูกทำงั้นเหรอก็ใช่นะดิเพราะลูกเรานั่นแหละ <coughs> ทำให้ฉันต้องล้มลงไปนอนแบบนั้นน่ะ <coughs> พลังรุนแรงมากเลยอะงั้นก็แปลว่าเดฟ เป็นพ่อมดปีศาจงั้นเหรอฮะเดี๋ยวนะนิวเธอพูดชื่อเดฟ แล้วเดฟเกี่ยวอะไรด้วยอะ นี่เดฟเกี่ยวอะไรด้วยอ้าวนี่นายยังไม่รู้เหรอ ว่าเดฟอะเป็นพ่อของเด็กคนนั้นฉันนึกว่าเจ้าเมืองบอกนายแล้วเห็นนายไปเจอเจ้าเมืองที่โลกมนุษย์ฮะพ่อของเด็กคนนั้นคือเดฟเฮ้ยเดี๋ยวนะจริงปะเนี่ย เจ้าเมืองไม่ได้บอกฉันน่ะเหมือนเจ้าเมืองไม่กล้าบอกฉันเพราะงี้นี่เองให้ตายเถอะทำไมเป็นแบบนั้นเล่าแต่ว่าใครเป็นแม่ของเด็กคนนั้นล่ะแสดงว่าเด็กคนนั้นได้รับเชื้อสายแม่มดปีศาจมาจากแม่ของเธอไม่ใช่เดฟแน่ๆ เพราะฉันเป็นเพื่อนกับเดฟมาตั้งแต่เด็ก เดฟเป็นพ่อมดบริสุทธิ์ไม่มีเชื้อสายปีศาจ ให้ตายเถอะเดฟนี่นายไปรักกับแม่มดปีศาจเหรอเนี่ยฮะงั้นก็แสดงว่าเดฟไปรักกับแม่มดปีศาจ โอ้โหความจริงเริ่มกระจ่างแล้วให้ตายเถอะเด็กคนนั้นมีเชื้อสายปีศาจเหรอนั่นโอ๊ยลำบากลำบนแท้นะอยู่โลกเวทมนต์ก็บินไม่ได้ เฮ้ยกูจะเดินถึงเจ้านายนี่เจ้านาย ใช่ขี่ปะน่ะเจ้านายคะเจ้านายลูลี่มาแล้วเอ้าลูลี่มาแล้วเหรอโถเอ้ยนี่มาช้าจังเลยล่ะฮะลูลี่มาเหรอลูลี่นี่ลูลี่เธอมาที่โลกเวทมนต์ได้แล้ว เฮ้ยยังไงเนี่ยเจ้าเมืองให้มาเหรอใช่คีเจ้าเมืองให้ฉันมาน่ะเฮ้ยต้องขอบคุณมินนี่ด้วยนะที่ช่วยพูดให้เจ้าเมืองให้ฉันมาที่นี่เฮ้ยเจ้าเมืองใจดีจังว่าแต่เจ้าเมืองไปไหนเนี่ยตอนที่ฉันเข้ามาในโลกเวทมนต์เจ้าเมืองบอกว่าเจ้าเมืองจะไปทำภารกิจอะไรก็ไม่รู้ว่าเจ้าเมืองก็เลยปล่อยให้ฉันเข้ามาคนเดียวอ้าวนี่ลูลี่เจ้าเมืองไม่ได้เข้ามาพร้อมเธอเหรอนั่นดิเอ้าอะไรอีกเนี่ยโถเอ้ยพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทีไรเจ้าเมืองไม่อยู่ทุกทีไงอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะ เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเด็กคนนั้นน่ะเด็กคนนั้นลูกแม่ นี่ทำไมลูกกลายเป็นแบบนี้ล่ะอะเดี๋ยวนะทำไมเด็กคนนี้มีปีกขนาดนี้ล่ะเนี่ย นี่เธอมีปีกใหญ่ขนาดนี้เหรอเนี่ยโหปีกสวยมากอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้ก็ดีแล้วนี่ฉันจะบอกให้นะว่าพ่อแม่ของฉันเป็นใครรับรองว่าเก่งกว่าพวกแกแน่นี่ฉันรู้แล้วว่าพ่อเธอเป็นใครอะฮะฉันรู้แล้วฮะฉันรู้แล้วว่าพ่อของเธอเป็นใครแกรู้แล้วเหรอว่าพ่อของฉันเป็นใครงั้นแกก็บอกมาสิว่าพ่อของฉันชื่ออะไรนิคีนายอย่าทำอะไรลูกนะ ลูก มาคุยกับแม่ดีๆดีกว่านะอย่าทำอะไรเลยนะนี่ลูกมาคุยกับแม่ดีๆดีกว่านะ ได้โปรดเถอะอย่าทำร้ายกันเลยนะแล้วก็อย่าใช้พลังต่อกันเลย เราเป็นแม่ลูกกันไม่ใช่เหรอหนูจำไม่ได้เหรอแม่ที่เลี้ยงดูหนูมาตอนที่หนูเด็กๆไงอย่าทำอะไรกันเลยนะแม่ ใช่สิ คุณเคยเลี้ยงหนูตอนที่หนูยังเด็กๆหนูจำได้อยู่ แต่ว่าพ่อไม่เคยเลี้ยงหนูและพ่อก็ไม่ได้รักหนูเหมือนแม่นี่โอ้โห มีแต่คนบินได้ ฉันก็อยากบินได้บ้างเหมือนกันนะ ฉันอยู่ข้างล่างนี้อากาศไม่ค่อยดีเลยแล้วเธอเป็นใครเนี่ยฮะอ๋อใช่สิเธอเป็นเพื่อนแม่ฉันนี่แล้วมายุ่งอะไรด้วยนี่ลูก อย่าทำอะไรนะอย่าทำอะไรใครเลย นี่ เธออย่าทำอะไรใครเลยนะแล้วก็อย่าใช้พลังด้วยทำไมล่ะพวกคุณกลัวพลังของหนูอย่างนั้นเหรอ <laughs> การที่เป็นแม่มดปีศาจมันก็ดีเหมือนกันนะทำให้ได้รู้ว่าเก่งกว่าพวกพ่อมดแม่มดธรรมดาอีกฮะเอ้านี่เรามาอยู่ตรงชายหาดได้ไงเนี่ยฮะเอ้ยจริงด้วยนี่เรามาอยู่ตรงชายหาดได้ไงเนี่ย เป็นไปได้ไงเนี่ยโหชายหาดเหรอเนี่ยจะบอกว่าลูลี่ไม่เคยมาตรงนี้เลยค่ะอุ้ยสวยมากเลยอะอุ้ยชายหาดสวยมากฉันพาพวกคุณมาเองแหละนี่สรุปว่าเธอจะเอายังไงการที่เธอรู้ตัวว่าเธอเป็นแม่มดปีศาจแล้วก็รู้ว่าใครเป็นพ่อแม่ของเธอแล้วเธอจะเอาไงต่อไปล่ะฉันก็ไม่เอาไงต่อไปหรอกนะเพียงแต่ว่า ฉันคงจะไม่อยู่กับพวกคุณแล้วแหละอ้าวแล้วหนูจะไปไหนหนูจะทิ้งแม่ไปงั้นเหรอนี่จำกันไม่ได้เหรอเมื่อตอนที่หนูเด็กๆหนูก็อยู่กับแม่นะ หนูจะทิ้งแม่ไปจริงๆเหรอก็คุณไม่ใช่แม่แท้ๆของหนูแล้วทำไมหนูต้องอยู่กับคุณด้วยตอนนี้หนูจำได้แล้วว่าแม่ของหนูเป็นใครเพราะฉะนั้นหนูไม่จำเป็นต้องอยู่กับคุณแล้วนี่แล้วเธอไม่คิดผูกพันกับแม่ของเธอเลยหรือไงฮะนิวอะอุตส่าห์เลี้ยงเธอมานะเธอไม่คิดถึงหรือไงตอนนี้เธอเด็กๆไม่มีใครอะอยู่ดีก็จะมาทิ้งนิวแบบนี้เหรอเฮ้ยเธอนี่มันนิสัยเสียจริงๆอะไรนะนี่คุณหาว่าฉันนิสัยเสียอย่างนั้นเหรอนี่คีพอเถอะ ถ้าเด็กคนนี้จะไป ฉันก็ยอมให้เด็กคนนี้ไปฉันไปอยู่แล้วฉันไม่อยู่กับพวกคุณแล้วแหละเพราะดูแล้วพวกคุณไม่ได้รักฉันจริงหรอกเน่กล้าพูดมากนะที่บอกว่าฉันกับนิวไม่ได้รักเธอจริงอะถ้าเกิดไม่รักจริงแล้วก็ฉันจะรับเลี้ยงเธอทำไมตอนเธอยังเด็กนะฮะสำนึกบุญคุณบ้างดินี่คุณว่าฉันไม่สำนึกบุญคุณอย่างนั้นเหรอดูสิ่งที่คุณทำกับฉันสิคุณน่ะไม่เคยรักฉันเหมือนลูกจริงๆหรอกนะใช่ฉันน่ะไม่ได้รักเธอเหมือนลูกจริงๆแต่ว่านิวดินิวน่ะรักเธอเหมือนลูกจริงๆนะนี่คีพอแล้วอย่าเลยปล่อยให้เด็กคนนี้ไปเถอะยังไงซะ เธอก็ไม่อยากอยู่กับเราแล้วเธอน่ะมันไม่สำนึกบุญคุณนี่คุณหาว่าฉันไม่สำนึกบุญคุณอย่างนั้นเหรอจะมากเกินไปแล้วนะ อย่านะอย่าอ้ออ้ออ้อ นิวนิว นี่นิวฮะเจ้านายเจ้านายเจ้านายเฮ้ยอะไรเนี่ยไม่นะฉันไม่ผิด ฉันไม่ผิด ฉันไม่ได้ตั้งใจจะปล่อยพลังใส่แม่ฉันไปดีกว่าฉันไม่อยู่แล้วไม่คนนั้นไม่ใช่แม่ฉัน แม่ฉันไม่ใช่คนนั้น ฉันจะเสียใจทำไม คนนั้นไม่ใช่แม่ฉันสักหน่อยนิวเป็นไงบ้างโอเคนะเธอมารับพลังแทนฉันทำไมเนี่ยฮะมันใช่เรื่องไหมเนี่ยนี่เจ้านายเจ้านายอะจะไปรับพลังแทนคีทำไมเนี่ยเสียสละเหลือเกินนะนี่ปล่อยให้คีบาดเจ็บซะบ้างเถอะ อ้าวลูลี่นี่เธอพูดงี้หมายความว่าไงเนี่ยฮะเฮ้ยนิวเป็นไงบ้างฉันไม่เป็นอะไรมากฉันโอเค เด็กคนนั้นน่ะไม่ได้ปล่อยพลังอะไรแรงมากหรอกเด็กนั่นอย่าให้ฉันเจอนะ ฉันจะปราบเด็กนั่นเองถึงจะเป็นแม่มดปีศาจก็เถอะพอเถอะคีอย่าทำอะไรเด็กคนนั้นเลยปล่อยให้เด็กคนนั้น ไปตามหาแม่ของเธอเถอะ เฮ้ยฉันน่ะ ฉันก็รักเด็กคนนั้นแหละแต่ว่าฉันก็ต้องตัดใจอะ ดีกว่าให้เด็กคนนั้นอยู่กับฉันเพราะว่าเด็กคนนั้นไม่ได้อยากอยู่กับฉันจริงๆเอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เด็กคนนั้นรู้แล้วว่าพ่อแม่ที่แท้จริงของเธอเป็นใครความจริงแล้วเนี่ยพ่อของเธอก็คือเดฟนั่นแหละแต่ว่าแม่ของเธอเป็นแม่มดปีศาจแน่ๆแต่เราก็ไม่รู้ได้นะคะว่าแม่ของเด็กคนนั้นเป็นแม่มดปีศาจคนไหนในตอนหน้าเราอาจจะได้เห็นโฉมหน้าของแม่ของเด็กคนนั้นก็ได้แต่รู้สึกว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเด็กคนนั้นได้หนีไปแล้วแล้วก็ไม่ได้อยู่กับนิวแล้วทั้งๆที่นิวก็รักเด็กคนนั้นเหมือนลูกเอาแหละในตอนหน้าจะเป็นตอนจบของแม่มดคนต่อไปเรามาติดตามกันต่อนะคะว่าจุดจบของเด็กคนนั้นจะเป็นยังไงหรือว่าจะเป็นจุดจบของนิวของคีของลูลี่เราก็ไม่อาจรู้ได้ในตอนหน้ามาติดตามกันต่อนะกับตอนจบของแม่มดคนต่อไปนั่นเองวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ การเป็นมนุษย์มันก็ดีเหมือนกันนะ นี่ฉันว่าฉันจะกลายเป็นมนุษย์เต็มตัวแล้วแหละสีผิวที่เคยขาวซีดกลายเป็นสีผิวเหมือนมนุษย์แล้วว่า น่าเบื่อไม่ไปเรียนดีกว่า โอ้ยเบื่อเรียนชะมัดเลยนั่นนายคนนั้นบ่นอะไรนั่นน่ะเฮ้ยเบื่อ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  ไม่มีเงินใช้เลยเฮ้ย ฉันว่าฉันมาไถ่ตังค์คนดีกว่า ฮะ เฮ้ย มีผู้หญิงให้ไถ่ตังค์ เฮ้ย เหมาะเจาะพอดีเลยเนี่ย เฮ้ย นี่เธอ ฮะ นายพูดกับฉันเหรอ ว่าไงอะมีอะไรเหรอ นายเรียกฉันเหรอ ก็ใช่นะดิ นี่ มีเงินป่ะ ขอสัก20ได้ป่ะ ฮะ นายขอเงินฉันงั้นเหรอ แล้วอยู่ดีมาขอเงินกันได้แบบนี้เหรอ แล้วนายไม่มีเงินหรือไงล่ะ มาขอฉันได้ไง เฮ้ย น่ารำคาญชะมัด จะไม่ให้ใช่ไหมเน่เอาตังค์มาเร็วๆจะว่าไป ผู้ชายคนนี้ก็หล่อดีเหมือนกันนะเนี่ย ว่าแต่นายมีแฟนยังอะเธอถามฉันว่ามีแฟนยังงั้นเหรอ เป็นผู้หญิงอะไรเนี่ย มาถามว่าฉันมีแฟนยัง อ้าว แล้วสรุปว่ามีแฟนยังอะ ฉันบอกว่าฉันชอบนายนะ นี่ ฉันน่ะเคยเป็นแม่มดมาก่อน ฉันก็เป็นคนตรงๆแบบนี้แหละ แล้วฉันก็มาเป็นมนุษย์ เดี๋ยวนะ นี่เธอบ้าปะเนี่ย เมื่อกี้เธอบอกว่าเป็นแม่มดมาก่อนงั้นเหรอ บ้าไปแล้ว เอ้ย ฉันคุยกับคนบ้าแล้วไงเนี่ย เฮ้ย ไปดีกว่า ไม่น่ามาขอตังค์คนบ้าเลย เฮ้ย บ้าแน่ๆ บ้าเปล่าเป็นแม่มด อะไรเนี่ย ไม่เชื่อฉันงั้นเหรอ แต่ฉันรู้สึกว่าชอบนายคนนั้นจัง หรือว่าฉันจะตกหลุมรักมนุษย์นะ